สวัสดีเพื่อนๆวันนี้มาที่ TikTok นะครับ ตอนนี้ไอ้ทำรูปโปรไฟล์แบบเนี้ยเขากำลังฮิตนะครับใน TikTok นะครับ เพื่อนๆลองเลื่อนๆดูนะครับ ก็จะเจอหลายคนทำเลยนะครับ ผมก็เลยไปค้นหามาว่าทำยังไงนะครับ ก็ วิธี search นะครับ search ก่อนเลยนะครับ search ด้านบนนะครับ search ว่าตัดต่อ CapCut โปรไฟล์เฟซนะครับ ก็จะเจอเนี่ยอย่างที่ผมเปิดนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยครับ ของคนไหนก็ได้ลองกดเข้าไปนะครับ อย่างน้องคนนี้นะครับเขาก็จะแปะตัว CapCut ไว้ให้เราลองใช้นะครับ เราก็กดไปที่แม่แบบนะครับ มันก็จะเด้งมาต้นฉบับเป็นของน้องคนนี้นะครับ ไอ้เต้าแชมป์นะครับ แล้วก็กดใช้ template นะครับ นี่มาแล้วนะครับ ซึ่งของเขาใช้ เดี๋ยวเรากดใช้แม่แบบก่อนปุ๊บเด้งมาของน้องเขาแล้ว ทีนี้มันจะใช้ 3 รูปนะครับ รูปแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปแคปนะครับ รูปหน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้นะครับ นี่แคปรูปเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็รูปที่ 2 ก็จะเป็นรูปเรา แล้วก็รูปที่ 3 ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วลองเปิดดูตัวอย่างนะครับ โอเคง่ายไหมทุกคนก็เนี่ยสามารถกดเข้าไปนะครับ สมมุติอยากเปลี่ยนภาพก็แตะทีนึงแล้วก็กดแทนที่หรือว่า crop ภาพใหม่นะครับ หรือว่า cut out lay ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะทำได้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจุ๊บๆแล้วก็ฝากนะครับโฆษณานิดนึงนะเพื่อนๆนะ ใครที่ดูคลิปผมแล้วก็อยากจะ support นะครับ ก็ทำได้นะครับ ผมจะแปะไว้ที่ description นะครับถ้าเป็น TikTok เอ้ยถ้าเป็น YouTube Short อยู่ตรงนี้นะครับ3จุดแล้วก็คำอธิบายนะครับ ก็จะมีพวกลิงก์ Affiliate ที่ผมไปแจมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครชอบซื้อ Lazada Shopee ก็กดเข้าไปนะครับ เก็บคูปองได้นะครับ อันนี้เป็น Lazada นะครับอ่ะยังใช้ได้เขาเรียกว่าสิทธิ์นะครับ ส่วนลดกลางสัปดาห์นะครับ ยังได้อยู่นะ แล้วก็มีทั้งShopee ด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจกันนะครับ ผมทำไว้ทั้ง 2 อันเลยนะครับเนี่ย กดเข้ามาก็สามารถมา เก็บคูปองนะครับ เอาไปช้อปปิ้งได้เลยแน่นะฮะ โอเคเนาะ ทีนี้ก็จะมีแบรนด์นะครับ ชั้นนำอื่นๆนะครับ ที่อยากจะป้ายยานะครับ ก็อย่างเช่นพวกหมวดอสังหานะครับ ใครอยากรีไฟแนนซ์บ้านเชิญเลยนะครับ มีของเกียรตินาคินนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ มีหลายใบเลยเพื่อนๆอยากได้ใบไหนก็สามารถสมัครได้เลยนะครับ เดี๋ยวป้ายยาเป็น TTB Sofa แล้วกันนะครับ เพราะว่าใบนี้นะครับ ผมเพิ่งทำคลิปไป 0% 3 เดือนกับบัตรได้เลยนะครับ สมมุติเราไปซ่อมรถแล้วเนี่ย แล้วมันรูด 10 เดือนไม่ได้ไง เรารูดได้ 1 เดือนนะครับ เราก็มาทำเรื่องนะครับ 0% 3 เดือนได้นะครับ คลิปย้อนมาคลิปที่แล้วนะครับ ผมสอนไว้แล้วนะครับ นี่1 10 บาทได้ 1 คะแนนแล้วนะครับ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ เพื่อนๆก็ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ลงรายละเอียดได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็บอกเขาว่าเราอยากจะทำบัตรเครดิตแนวไหนนะครับผ่อน 0%ซื้อโทรศัพท์หรือว่าเติมน้ำมันอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวเขาแนะนำบัตรที่เหมาะสมให้นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นๆด้วยนะเพื่อนๆนะ ฝากนิดนึงนะแบรนด์อื่นๆก็อย่าง UOB นะครับ ก็มี KTC ก็มีนะฮะ Citibank ก็มีนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปแล้วก็สมัครผ่านลิงก์ของผมได้เลยนะครับ ผมได้ค่าขนมด้วย แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ IT ครับอุปกรณ์ IT ก็ยังมีพวกใครอยากซื้อโทรศัพท์ก็เรียนเชิญนะครับ ลิงก์ผมมี TG นะฮะ JD Studio 7 Lenovo นะครับ มีหมดเลย AIS ก็มีนะครับ แล้วก็ประกันรถยนต์ใครอยากซื้อประกันรถนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะจำนำทะเบียนรถก็มีนะครับ ของสมหวังนะฮะ ของ TTB ก็มีนะครับ แล้วก็ใครซื้อหนังสือเรียนเชิญนะครับ ลิงก์ผมนะครับ C1 นะครับ B2S มีหมดเลยนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดี บ๊ายบายครับ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ